ตอนเนี้ยสื่อมีอิทธิพลมากไหมครับ ต่อวิธีการมีเพศสัมพันธ์แล้วตอนนี้
คือสื่อเองเนี่ยเนื่องจากว่ามันมันโลดโผนตีลังกาเนาะพี่วูดดี้แต่ละประเทศด้วยนะแต่ละ culture ด้วยนะผมเชื่อเรื่องนึงว่าถ้าเกิดอยากลองก็ไม่ผิดที่เราจะลอง
อืม ครับ ครับ
แต่ถามว่าเราจะชอบไหมเราก็ต้องคุยกับ partner เราอย่าง vanilla sex ก็คือเซ็กแบบท่าเดิมๆทำท่าซ้ำๆแต่ถ้าเกิดว่า partner เราชอบ และก็ไม่ต้องการ move อะไรกันเยอะก็อยู่ที่ดิวแต่ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งบอกลองดูไหมยิ่งคู่ที่คบกันนานๆนะครับพี่วูดดี้ยิ่งจะต้องมีเขาเรียกว่ามีพิธีกรรมอะไรกันเยอะ ซึ่งผมเชื่อว่า porn ช่วยได้ได้นะครับพี่วูดดี้สมมุติว่าเราคบกับแฟนมานานๆพี่วูดดี้ครับตอนคบกับแฟนช่วงแรกเนี่ยครับถ้าจำได้ถ้าใส่เสื้อผ้าเขาก็จับแก้เลย
ช่วยยังไงครับ
แต่พออยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยไม่ใส่อะไรมันยังไม่ทำอะไรเลยนะ กลายเป็นว่าไม่ใส่ก็ยังไม่มีอะไรเลยเราก็เป็นไงฮะเราก็เลยแบบต้องทำยังไง
ไม่ใส่ก็ยังไม่มี เออ ครับ
วิธีการของผมส่วนใหญ่ก็คือโอเค เราศึกษาจาก porn เลยว่าเขามีพิธีกรรมยังไง เพื่อที่จะให้เราเองเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับคู่คนนี้ต่อไปได้โดยที่เราไม่ได้อยากเปลี่ยนคู่แล้วอยากอยู่กับคนคนนี้ตลอด
อืม ครับ
ผมเชื่อว่า porn น่ะสามารถให้เรื่องราวตื่นเต้นโลดโผนได้ อาจจะมีการแบบ massage ทำให้รสรักมันดีขึ้น อาจจะต้องมี accessory เพิ่มเพื่อให้รสรักมันดีขึ้น